สวัสดีค่ะพบกับน้องฟ้าใสแล้วก็
สวัสดีค่ะ พี่สีฟ้า
ใน
ขับรถเที่ยว
ขับรถเที่ยว วันนี้ยังไงคะน้องฟ้าใส
นี่
ฮะ
ดูชุดหนูก่อน
ทำไมอะทำไมอะ
หนูแต่งชุดนี้พร้อมลุยเลยนะคะ
โอ้โหวันนี้ไม่ adventure กันเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ซึ่งตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะ
เราอยู่ที่ชะอำ เอ ที วี อะไร เอ ที วี อะไร
อะไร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  <laughs> ชะอำเอทีวี Park นั่นเองนะคะ
พาร์ค เอ ทีวีพาร์คนะคะ
ซึ่งวันนี้เราพร้อมลุยไหม
พร้อมลุยค่ะ ชุดนี้พร้อมลุยเลยค่ะ
ที่นี่กิจกรรมเยอะไหม
เยอะมากเลยค่ะ
โอเค ถ้าอย่างนั้นก็ไปลุยกันเลยเย
เย้ตื่นเต้นมากเลยอ่ะ
้
ใช่แล้วครับคุณผู้ชม วันนี้น้องฟ้าใสกับพี่อิมของเรานะครับ จะมาทำกิจกรรม adventure หรือที่เรียกว่าผจญภัยนั่นแหละครับ มาที่ชะอำครับที่ เอ ที วี Park ที่นี่นอกจากจะมีกิจกรรมขี่รถ เอ ที วี ครับ ที่นี่เขามีกิจกรรมอีกหลายอย่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพนบอลนะครับ เหมาะกับนักท่องเที่ยวที่มาเป็นกลุ่มๆ เป็นแก๊งนี่เหมาะจริงๆครับ หรือจะเป็นยิงธนู อันนี้ก็เล่นได้ทุกเพศทุกวัยครับ โดยทุกกิจกรรมของที่นี่เนี่ยนะครับ ก็จะมีเจ้าหน้าที่นะครับ พี่ๆเขาก็จะคอยดูแลให้คำแนะนำอย่างใกล้ชิดทีเดียวครับ เดี๋ยวเราตามไปให้กำลังใจพี่อิมและน้องฟ้าใสกันดีกว่าครับ
ขี่นะครับ เดี๋ยวเราต้องรู้กฎกติกา
ค่ะ
ในการ ขับขี่ก่อน
ได้เลย
นะครับ อย่างแรกก็คือสวมหมวกกันน็อกถูกต้องแล้วนะครับสวมหมวกกันน็อกเรียบร้อยแล้ว
ตั้งแล้ว
เมื่อเราไปถึงรถเนี่ยเดี๋ยวมีเจ้าหน้าที่จะคอยบอกนะครับ ว่าวิธีการขับขี่เป็นไงคันเร่งอยู่ตรงไหนเบรกอยู่ตรงไหนนะครับ แล้วก็สนามเนี่ยจะต้องวนกลับมาที่เดิม แล้วก็มีเจ้าหน้าที่จะยกยกยกป้ายบอก track ให้ว่าจะเป็น track หนึ่ง track A track B track C นะครับก็จะมียกป้ายให้ ทางเป็น one way
ยกป้ายเพื่ออะไรคะ
ทางเป็น one way ครับก็จะมีทางแยกซ้ายขวา แยกแยก track
อ๋อ
แยก track อยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวมันจะเป็น
ค่ะ
track คือแรกเริ่มแรกเนี่ยทุกคนก็ต้องเข้า A ก่อน ไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่เด็กไงไงก็ต้องเข้า A ก่อน เมื่อ A เห็นเจ้าหน้าที่เห็นว่าขับ A โอเคแล้ว เขาจะ เข้า B วนเข้า B แทน ส่วน กฎกติกาก็คือ เราไม่ได้เราจะเน้นเป็นสนามแบบขับขี่แบบครอบครัวนะครับไม่เน้นแข่งขัน
ค่ะ
เราจะไม่แข่งขันฉะนั้นเนี่ย
ชิวชิว
ใช่ถ้าเกิดสมมติว่าเราขี่เร็วจนเกินไปเจ้าหน้าที่เขาจะเขาจะเตือนนิดนึงเพราะว่าเขาค่อนข้างชำนาญกลัวว่าจะเกิดอุบัติเหตุ
อันตราย ดู safety
ใช่ครับจะมีเจ้าหน้าที่คอย safety อยู่ตามจุดในสนามอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องกลัว
สบาย
นะครับ
นะ
ถ้าเกิดรถมีปัญหา มีปัญหาอะไรในสนามให้นั่งอยู่บนรถเฉยๆแล้วก็ยกมือไว้นะครับ อย่าลงจากรถนะ อย่าลงจากรถนะครับนั่งอยู่เฉยๆ
ห้ามลงจากรถเลย
ถ้าเกิดออกข้างทางไปก็นั่งอยู่กับที่ไว้เฉยๆ
โอเค
นะครับ โอเค ไม่มีอะไรแล้ว
พร้อมไหม
เออขอถามอะไรเรื่องหนึ่งหน่อยได้ไหมคะ
พร้อมลุยหรือยังครับครับ
แล้วแต่งกายแบบนี้ได้ไหมคะ
ได้ครับ แต่งกายยังไงได้หมดเลย
เก่งมาก
นะครับ
โอเค พร้อมไหม
พร้อมมากแล้วค่ะ
พร้อมนะครับ
ไปกันเลยค่ะคุณผู้ชม
อ่าเชิญเลยครับ
มา
วิธีการขับขี่นะครับ ตรงนี้เป็น
อ๋อ
คันเร่งนะครับ คันเร่ง
ค่ะ
คันเร่ง
ของเอ ที วี นะครับเวลาเรากดอ่ากดเข้าไปมันก็จะเร่งขึ้นแรงแรงขึ้นนะครับ
อ๋อถ้ากดลงไปก็จะเร่งเร่งเร่ง
ค่ะ
ส่วนนี้เป็นเบรกนะครับ เบรกหน้าเบรกหลังนะครับ เวลาเราขับก็คือเราก็กำเบรกสองข้างนี้นะครับ เป็นตัวเบรก ส่วนวิธีการสตาร์ทนะครับ
อ๋อ
เราจะต้องกำเบรกข้างหนึ่งนะครับ แล้วก็กดสีเหลืองด้านบนนะครับ
แล้วก็บิดกลัว
แค่นี้
โอเค
แล้วเป็นเกียร์ออโต้นะครับ เดี๋ยวเริ่มเริ่มแรกเราเข้า track A ก่อนนะครับจะมีเจ้าหน้าที่บอกทางอยู่ด้านหน้าตรงนั้นนะครับ
เออ พี่คะหนูนึกว่าบิดเนี่ย
ไม่ใช่
นี่เป็นระบบความปลอดภัยของเขาด้วยนะครับ
มา มาใส่นั่งขยับไปหน่อย โอเค
ขยับแล้วเนี่ย
ไปแล้วนะ
ไปเลย
ก็ออกรถเลย
บ๊ายบาย
ที่ชะอำ เอ ที วี Park แห่งนี้นะครับ เขาจะแบ่งสนามสำหรับผู้ขับขี่เป็น สาม track หลักๆครับ ก็จะมี A B แล้วก็ C ครับคุณผู้ชม โดยเจ้า track A เนี่ยนะครับ เอาไว้สำหรับผู้ฝึกซ้อมครับ ที่ขี่ไม่ค่อยจะเป็นนะครับ ส่วน track B อันนี้จะยากขึ้นครับ เพราะว่าเส้นทางมันจะวิบากหน่อยฮะ ส่วน track C ครับ อันนี้จะเป็นเส้นทางที่เขาออกแบบมาสไตล์ cross country เลยครับ แต่วันนี้นะครับ แค่ track A track เดียวนี่ก็ปาเข้าไปครึ่งวันแล้วครับปะโถพี่อิม โอ้โห นั่งสบายเลยนะครับ น้องฟ้าใสครับ ผมนี่อิจฉาเลย ปล่อยให้พี่อิมของเรานี่ขี่อยู่คนเดียวเลยนะฮะ แต่เดี๋ยวก่อนครับ กิจกรรมยังไม่หมดเท่านี้ครับ ช่วงหน้าสองพี่น้องเขาจะดวลความแม่นกันครับ ใครจะแน่กว่าใคร ติดตามได้ในช่วงหน้าครับ
นี่เลยมาถึงสนามแล้วค่ะ อุปกรณ์นี้ก็คืออะไรคะพี่คะ
ตัวธนูค่ะ
ตัวคันธนูครับผม ก็มีศูนย์เล็งแบบมาตรฐานนะครับ แล้วผู้เล่นก็จะต้องใส่อุปกรณ์การป้องกันนะครับมีสายมักจะดีดแขนผู้เล่นเราก็ต้องใส่
ค่ะ
arm guard ตรงนี้ไว้
เขาเรียกว่าอะไรนะคะ
arm guard
อ๋อ arm guard
ที่ป้องกันแขนครับ
เออ
อันนี้จะทำยาวเป็นพิเศษสำหรับลูกค้าและนักท่องเที่ยว
ด
ส่วนใหญ่จะโดนดีดกันเขียวแล้วก็ไม่อยากเล่นกันอีกนะครับ
ี ใช่
แล้วก็แผ่นรองนิ้วมือครับกันนิ้วเจ็บนะครับ แล้วก็หรือลูกธนูบาดมือ
ค่ะ ค่ะ
โอเค เดี๋ยวผมแนะนำวิธีการเล่นก่อนนะครับตั้งแต่ท่ายืนครับ
ค่ะ พี่เหมือนตำรวจเลยนะ
<laughs> ปลายเท้าเสมอกันนะครับ แล้วก็แยกเท้าออกให้สมดุลมากที่สุดครับ
สมดุลมากที่สุดเลย
กดหน้าธนูลงทุกครั้งก่อนการใส่ลูก
กดหน้าธนู
safety ไว้ก่อนนะกดหน้าไม่ใช่หน้าคนโอ้โหรับลูกไว้จัน จับลูกนะครับจับที่ปลายลูกใช้สองมือจับ
ค่ะ ลูกธนูใช่ไหมคะ
ลูกธนูครับผมนะครับ
โอเคค่ะ
ใส่ระหว่างไม้กับสายนะครับ
อย่างนี้นะอย่างนี้
โอเคครับหมุนลูกครับหมุนปีกลูกให้ปีก สีส้มหรือปีกเดียวเนี่ยครับออก
ใส่เข้าไปตรงสาย
นอกคันธนูนะครับปลายลูก เสียบไว้ที่กึ่งกลางสายแล้วก็ถอยไปกดก็จะล็อกเลยครับสองปีกคู่จะอยู่ด้านในเหตุผล สองปีกเนี่ยเวลาถูกปล่อยไปเขาจะเรียบเรียบเป็นคันธนูนะครับ
จะได้ไม่ชน
ยิงยังไงให้โดนเป้าแบบใกล้เคียงที่สุดก็เล็งศูนย์เล็งตรงนี้ในวงกลมนี้ครับใช้ตาขวาตาเดียวปิดตาซ้ายมองในวงกลม
ค่ะ ถ้าใช้สองตาผิดกฎไหม
สามารถครับแต่ต้องปรับสูตรทีหลังนะครับ
อ๋อนี่สำหรับตาเดียว
อ่าแล้วหลับหลับตาซ้ายกับหลับตา
ครับ
หลับตาขวาเหรอครับ
หลับตาซ้าย
ใช้ตาขวาปิดตาซ้ายใช้ข้อแรกของนิ้วมือจะไม่กำไปแบบนี้นะครับเราจะไม่หนีบแบบนี้นี่จะแรงน้อยครับวิธีที่ถูกต้องก็ตรงนี้ครับโอเคนิ้วจะไม่บีบลูกไม่ล็อกลูกไว้นะครับเดี๋ยวก็จะออกแรงยากเพราะฉะนั้นหัก
ค่ะ
ครับโอเคการโทษนะครับ
ยิงเข้าตากล้องเลยครับ
ยิงยิงตากล้องเลยค่ะยิงตากล้อง
อ่าแขนยืดตึงตรงไปก่อนนะครับจับคันธนูให้มั่นคงครับ
ตากล้อง
ก็ยืดมาครับถามว่ายืดมาขนาดไหนเดี๋ยวดูสายด้านล่างครึ่งล่างจะมาชนด้านข้างของลำตัวข้างข้างตัวเรา
ในส่วนของกิจกรรมประลองความแม่นยำอย่างยิงธนูที่นี่เนี่ยนะครับเขาก็ออกแบบมาให้เล่นได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่เลยครับ คันธนูนี่ก็มีตั้งแต่เล็กกลางใหญ่เลยนะฮะ ระยะการยิงก็มีตั้งแต่ แปด เมตรจนถึง สิบสอง เมตรนะครับเลือกกันได้ตามใจชอบทีเดียวอย่างผมนี่ร้อยเมตรก็เอาไม่อยู่ครับสามเมตรก็ยังไม่โดนเป้าเลย ที่สำคัญเลยครับคุณผู้ชมขาดไม่ได้เลยคืออุปกรณ์ครับเพื่อความปลอดภัยที่นี่เขามีครบครันทีเดียวครับไม่ว่าจะเป็น arm guard นะครับสำหรับป้องกันสายธนูดีด finger tab ครับอันนี้เป็นแผ่นรองกันระหว่างนิ้วมือของเรากับสายธนูนะครับเรียกได้ว่าถ้ามาที่นี่แหละครับนอกจากจะสนุกแล้วเนี่ยก็ยังปลอดภัยอีกด้วยรับรองเลยครับ
โอ้สนุกมากเลยใช่ไหม
สนุกมากเลยค่ะค่ะ
ที่สำคัญฟ้าใสยังไงคะ
เล่นได้ค่ะ
เพราะใคร
เพราะอาจารย์ค่ะขอขอบคุณอาจารย์มากเลยนะ
ขอบคุณค่
ยินดี
คะ
ะ
ที่ทำให้หนูเล่นได้แล้วก็ไม่
ครับ
ไม่
กลัว
อ่าก็เรียกว่าคุณผู้ชมทางบ้านก็สามารถพาเด็กมาเล่นได้ใช่ไหม
ค่ะ ทางเพื่อนๆทางบ้านนะคะคุณผู้ชมทางบ้านถ้าไม่เคยทำกิจกรรมแบบนี้
ค่ะ อ่า
มาที่นี่ได้เลยค่ะ
สนุกมากมายเลย
สนุกมากมายเลยนะคะ
อาจารย์อาจารย์อาจารย์สอนฟ้าใสยิงได้กี่ลูกวันนี้
ดีครับ
อืมหมดเลยค่ะ
เยอะเลย หมดเลยนะฮะ
ค่ะ
รับชมฟ้าใสด้วยครับแข็งแรงแล้วก็มีความตั้งใจครับผม
ค่ะ ขอขอบคุณค่ะอาจารย์คะกิจกรรมที่นี่นี่เวลาถ้าสมมติเราเราจะมาเนี่ยสามารถติดต่ออะไรยังไงได้คะ
ครับ ได้เลยครับติดต่อฝ่ายขายก็ติดต่อคุณปูนะครับเบอร์เบอร์โทรศัพท์ก็ศูนย์
ค่ะ
แปด เก้า แปด ห้า หก สาม สอง สาม หกครับคุณปูนะครับ
ใช่ ก็สามารถ search ใน Google ก็ได้
ค่ะ
อ่า search ใน Google ได้ครับ
ได้เลยกิจกรรมมีเปิดปิดกี่โมงอะไรยังไงคะ
อ่าเราจะหยุดวันพุธวันเดียว
วันเดียวนอกนั้นได้หมด
อ๋อวัน
นอกนั้นมา
เลย
เดียว
ได้เลยครับตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงห้าโมงครึ่งครับ
ว้าวขอบคุณมากๆค่
เย็น ครับยินดีครับ
ขอบคุ
ะ
ผม
ไป สนุกอย่างนี้ยังไงอยากไปไหนต่ออยากไปไหนต่ออยากไปไหนต่อ ฮะไปเที่ยวรีสอร์ทไหม โอ้โหพลังเยอะเลยทั้งนั้นไปกันเลย
Ever since I was a young boy,
อุ้มหนูไหวไหมเนี่ย
music filled my soul. And I grew my hair long and I sang rock and roll. Then I sang in the churches, filling up the pews. But tonight I'm here in Memphis, banging out the blues. Banging. I was playing pop music.
ช่วงหน้าห้ามพลาดครับ น้องฟ้าใสและพี่อิมจะพาพวกเราไปดื่มด่ำกับบรรยากาศของรีสอร์ท ที่เรียกได้ว่า สวยที่สุดครับเสียงสูงทีเดียวครับ สวยมากจริงๆครับ แนวที่สุดด้วยครับ ชิคที่สุดครับ อาหารอร่อยที่สุดในชะอำ ใครมาชะอำแล้วไม่มาที่นี่นี่ต้องเรียกว่าเสียดายอย่างมากทีเดียว ถ้าอยากรู้ว่าจะสวยขนาดไหนนะครับ ห้ามเปลี่ยนช่องนะครับคุณผู้ชม
เป็นยังไงบ้างจ๊ะน้องเสือ
โอ้โห สนุกจนลืมเรื่องทุกอย่างเลยค่ะ
ลา
ค่ะ
นี่ แบบเนี้ยเดี๋ยวจะพาไปที่รีสอร์ทให้แบบหายเหนื่อยเลย
เอ๊ะเราไปนอนค้างป่ะ
จัดไปซินี่เขาบอกว่ารีสอร์ทนี้นะ
งั้นนอนค้างเลยนะ
จัดสิจัดเลยจัดเลย นี่เขาบอกว่ารีสอร์ทนี้นะ คือแบบว่าสวย แล้วก็อาหารอร่อยมาก
ชื่อว่าอะไรอ่ะ
ไม่บอก
มีสระน้ำไหม
ไม่บอก
เออ อาหารอร่อย
บอกก่อนว่าใครสวย นี่
พี่เอ็มสวย
โอ้ย love เลยมีสระว่ายน้ำด้วย เดี๋ยวเล่นน้ำกันเลย เอาไหม เล่นน้ำไหม
เล่นค่ะ
ดา ยังไม่เหนื่อยเหรอ
เล่น
เดินทางมาไม่ไกลจากกิจกรรมตะกี้ใช่ไหม
ค่ะ
ตอนนี้เราก็อยู่ที่ไหนคะ
ที่เชิญ
เชอร์รีสอร์ทนั่นเอง
รีสอร์ท
นะคะเชอร์รีสอร์ทคือตอนแรกเพราะว่าเชอร์รีสอร์ทงงไหมว่าทำไมถึงแบบเชอร์รีสอร์ท
ใช่ ไม่รู้อ่ะ
นี่ไงถามเจ้าตัวเลยสวัสดีค่ะ
โอ้ สวัสดีค่ะ
นี่เลย อยากจะรู้มากว่าทำไมถึงชื่อเชอร์รีสอร์ทคะ
เชอรีสอร์ทเนี่ยจริงๆเราคำว่าเชอแปลว่าต้นไม้ชอกเชอในอักษรภาษาไทยเนาะเราก็อยากจะได้คอนเซปต์ประมาณว่าเป็นรีสอร์ทที่มีต้นไม้เยอะริมทะเล
อ่า อ๋อ อ๋
เราก็เลยเอามาตั้งเป็นชื่อว่า
อ๋อ
อ
เชอรีสอร์ท
ก็คือเป็นภาษาไทยนี่เองนะชคเชออย่างนี้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วเข้ามาพี่คือแบบ น่ารักมากอ่ะ
ตกตะลึงอ่ะ
คือ เห็นอะไรก่อนคะ
เห็น เห็นอะไรเหรอ
เห็นอะไรที่เขามีหนังสือเขียนเยอะๆอะที่น้องบอกพี่อีมอะ
อ๋อ buffalo อ่ะ
อ่า buffalo เต็มหมดเลยก็มีมีมีอ่ามีแรดมีอะไรตกแต่งตาม น้องอย่ามองพี่อย่างนั้นสิคะ ไม่ใช่นะคะ พี่โอเคนะคะฟ้าใส มีแรดมีควายแบบว่าตกแต่งเต็มแบบว่าโรงแรมเลย
ค่ะ
รีสอร์ทเลย ไอเดียคืออะไรยังไงพี่
ค่ะ
ก็คือของเราเน้นเป็นรีสอร์ทที่เป็น boutique resort ริมทะเลเนาะแล้วก็เน้นความอ่ะทันสมัย
อ่า อืม
บวกกับธรรมชาติ แล้วก็ที่มีควายเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันมีที่มาคือ
อืม
ค่ะ
แถวเนี้ยเขาเรียกว่าหมู่บ้านบางควาย
อ๋อ
โอ้เหรอ
อ๋อ
ใช่ค่ะเราก็เลยเอาควายเข้ามาเป็น
บังเอิญมากเลย
จุดเด่นของเขาอะนะอ่า
เหมือนแบบใช่เหมือนเป็นส่วนหนึ่งของท้องถิ่นเราก็เอาเข้ามาผสมผสานด้วยกับโรงแรม
อืม น่ารักมากเลยที่สำคัญเนี่ย มีชายหาดส่วนตัวคุณผู้ชม คือตอนเนี้ยเรานั่งกินอาหารเนี่ยนะคะ แล้วข้างหน้าเนี่ยคือทะเล
ทะเลชายหาด
และขวามือเนี่ยนะคะ ก็มีสระว่ายน้ำด้วยที่เมื่อกี้เมื่อกี้ฟ้าใสไปดูชอบไหม
ใช่ค่ะชอบมากเดี๋ยวจะมาไหว้
นี่ แล้วที่นี่มีห้องอาหารกี่ห้องคะ
มีสองห้องอาหารค่ะ
อย่างตรงนี้คือ
อันนี้ชื่อห้องอาหาร
ชื่อ
Buffy's Belly Bar ค่ะ
บัฟฟี่เบลลี่บาร์
เก่งมาก
อีกห้องหนึ่งชื่อ Seaweed Restaurant
อ
ซีวีสืวิสอะไรนะ
ม ซีวี Restaurant
อ๋อเลสหนูว่า
แล้วมันแตกต่างกันยังไงคะ
ก็คือห้องนั้นจะเน้นเป็นบาร์เป็นแบบทานเน้น snack เน้นเน้นเครื่อง
อ๋
อ๋อ
ดื่มริมทะเลเอ้ยริมสระริมสระว่ายน้ำแต่ฝั่งเนี้ยจะเน้นแบบว่ากินอาหารแบบจริงจังใช่
อ อืม ริมทะเล อะไรอย่างนี้
อ๋อ
ใช่
นะใจเย็นๆนะ เริ่มหิวแล้วเล่นกิจกรรมเยอะ
ใช่ค่ะ
อันนี้เมนูข้างหน้านี้คือชื่ออะไรคะ
อันนี้เป็นอ่าสปาเกตตี้กุ้งผัดพริกเกลือค่ะ
โอ้ยกุ้งผัดพริกเกลือเลยนะ
กุ้งผลัดพริก
แล้วก็นี่ล่ะคะ
อันนี้จะเป็นตัว mix platter ค่ะที่แบบว่าเป็นรวมของว่าง
มีอะไรบ้างอย่างนี้
อ๋อ
อันนี้จะเป็น calamari ค่ะ
หอมทอด อืมอันเนี้ย
อันนี้เป็นเกี๊ยวห่อชีสผักโขมค่ะ
อันนี้ค่ะ
อันนี้จะเป็นอ่า Buffy's wing ค่ะ
ค่ะแล้วก็เนี่ย
แล้วก็นี่เป็นปอเปี๊ยะกุ้ง
ปอเปี๊ยะ
ตบท้ายด้วย
อันนี้สลัด
ลาบปลาแซลมอนเกี๊ยวเกี๊ยวกรอบค่ะ
อะไรนะลาบแซลมอน
ลาบปลาแซลมอน
โอ้ลาบปลาแซลมอนเกี๊ยวกรอบ
เกี๊ยวกรอบ
เอาเนี่ยลาบลาบอยู่นี่ซ่อม
ด้วย เอาอย่างนี้ดีกว่าน้องอิมอยากจะถามว่าถ้ามาที่นี่เราต้องสั่งคือเมนูไหน
อันนี้ค่ะจะเป็น ลูกค้าจะชอบมาก เพราะว่า
อืม
มันจะเป็นการผสมผสานระหว่างอ่าอิตาเลียนกับไทย
อื
ไทยประมาณนี้คือแบบเป็นเหมือนฟิวชั่น
ม
คือจะมีทั้งรสชาติของเผ็ด
ค่ะ
แล้วก็จะมีความกรอบสดของกุ้งด้วย
เชอรีสอร์ทเป็นรีสอร์ทที่เก๋มาก อิมชอบเลยนะคะ
ค่ะเก๋มาก
แล้วก็ติดทะเลด้วย
ค่ะ
ชอบอะไรอีกสระว่ายน้ำไหม
สระว่ายน้ำชอบมาก
นี่สระว่ายน้ำใหญ่มากแล้วเก๋มากเลย
ค่ะ
คือมีอ่างแบบว่าจากุชี่ใช่ไหมคะอ่ะค่ะถ้าสมมติอยากจะมาเชอรีสอร์ทเนี่ยเดินทางยังไงคะ
ก็จากอ่าสี่แยกชะอำมุ่งหน้าหัวหินนะคะ จากสี่แยกชะอำประมาณแค่
ค่ะ
เก้า กิโลเท่านั้นเอง จะเจออ่าจะมีปากปากซอยจะมีเซเว่นอีเลฟเว่นนะคะ
อ๋อ
ให้เลี้ยวเข้ามาได้เลย
ค่ะ แล้วก็เบอร์โทรด้วยนะคะ ดูตรงนี้ได้เลยนะจ๊ะ วันนี้ขอบคุณพี่แตงมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
นี่เวลาหมดลงแล้ว เวลาหมดลงแล้ว
หมดแล้วอ่ะ
หิวข้าวอ่ะอ่ะเวลาหมดลงแล้วนะคะไว้กลับมาเจอเราได้ใหม่ครั้งหน้าไหม
ค่ะ
แล้วกลับมาเจอกับฟ้าใส
และพี่เฟียวฟ้าว
กับขับรถเที่ยววันนี้เราสามคนนะคะ
ขับรถเที่ยว
ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะกินเลยที่นี่กินได้เต็มที่เลยอ่า
สวัสดีค่ะ
เอาอะไรอีกไหมเดี๋ยวสั่งให้
ช่วงช่วง
นี่เอาไม่มี กินทุกวันเลย